สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ พอดีช่วงนี้ยังไม่ว่างไปต่อไก่นะครับ ก็เลยเอาเจ้าสนมาปล่อยทับตัวเมียไว้ก่อนนะครับ เพิ่งขุดกระชายดำเสร็จนะครับ เดี๋ยวดูเสาร์อาทิตย์นี้จะว่างไปเปล่านะครับ นี่ครับ เจ้าสน เจ้าสนน้ำหนึ่งนะครับ คึกมากครับ ครับ ขันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดีอยู่ครับ ส่วนคนในตัวที่ขันข้างบนนี้เป็นเจ้าเสือ เอาเจ้าเสือมาเล่นด้วยนะครับ คึกมากครับ ปล่อยทับตัวเมียนี่ ตัวไหนมาก็สู้หมดนะครับ นี่ครับ ขันเหมือนพ่อเขาเลยนะครับ เหมือนไก่ป่าของผมตัวปีที่แล้วเลยนะครับ นี่ครับ ถอดแบบพ่อมาเลยนะครับ คึกมากครับ สีก็เหมือนนะครับ เป็นไก่เหลืองเหมือนพ่อเขาเลยนะครับ คึกมากครับ สู้ทุกตัวครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ